冰雪冰雪时光冰雪时光เออคันเป็นสาวลาวอซจีนเป็นลูกซซจีนทางดีกว่ายเวียงอีอันทางนังดีกว่บบามันนันสโตไปเลยต่างกันหลายวยสบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับอลิซาสาวน้อยเมงจันเนาะมือวันนี้ก็คืออ่ เขาเดินทางมาสักคิ้วจนมาฮอตตอนนี้มาฮอตบ้านเมีอลิสาแล้วอยู่ปากกระดิ่งเนาะทุกคนตอนนี้เขาอยู่บ้านคนสี่แต่ว่าเมื่อน,นีนเนะาะอลิสาจะไปะน้ำหวานเมืนน่อวานจะพาไปเที่ยวมั้เ่สวัสด,ดีอันนี้ก็คือเป็นหวานหวานใจเนาะซื้อซื้อเต็มซื้อหวานใจเนาะแม่หวานในน,น้ำตัวตอนนี้หวานจะปีแล้วซิมแพ้ ชิพหายไก่รู้คนชิพหายไงเป็นแบบเป็นผู้สาวแล้วอันนี้คืออันสาวสาวลาวแต่ว่าเมื่อมปนสาวลาวเตี่ยมในคนเป็นสาวลาวซอสจีนเป็นลูกซอสจีนอันไผ่เป็นจีนพ่อหรือแม่พ่อเป็นจีนแม่เป็นจีนแล้วแล้วอันซอสจีนบอสจีนได้บอกขได้นิดหน่อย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 ในซัมใดสอนสอนขอได้บอกว่าษาจีนน เขาอยากเรียนภาษาจีนดิเขา,าอยากเขาอยากเรียนภาษาจีนหวานต้องสอนเขาเดี๋ยวมื้อนี้เขาเชให้หวานสอนภาษาจีนเนาะทุกคนภาษาจีนวันละคำจะเล่าหรือจะร่วงตอนนี้เขากำลังสิไปใส่เขากำลังซิไปทางแบงลัคซาใช้เวลาโดนบมอชีฮอตทางแบง่งก์ บ้านหวานนี่แกยูบ้านแกกับยู่น้ำเดือทานจากคนสีคือไก่ผลสีมาละเมนเลยอ่านปกติโนอ่านบ้านหวานหันเมนยูอ่านน้ำเดือแต่ว่าหวานต้องไปทางแบ่งทุกมื้อเพราะว่าหวานหันเฮ็ดฮานยูหันนุกคนเป็นฮานอ่ากระเลมมีฮานกระแลมแล้วก็วัใบนี้กําลังสิเปิดฮานอ่ะสักคิ้วมันบอก่เพราะว่าอ่านหวานหันไปเียนกับอ่านน้าสาว คทุกคนเยันกะตอนนี้กะถือว่าเริ่มเปิดรับลูกค้าได้แล้วเนาะสำหรับไหทีอยู่แบบเข้นนั้นก็สามารถไปสักกับหวานได้เดี๋ยววันนี้เขาจะพาทุกคนเนาะไปเบิร์นฮานหวานกันแล้วสิเปิดมื่อใดยังงงเลยตกแต่งแล้วล่ะแม่ตกแต่งแล้วเร็วยังหาเลงหางามหาว่าหงายงามก็คือต้องเห็ดอันนั้นว่ะขึ้นฮานใหม่ก่อนว่ะบ,บอกแค่แค่ว่าห้ามืม่ดีว่าไมอใด้เลยเออ ได้ถือว pues ่าตอนนี้ยังไม่ได the ้เปิดเทอมีแอนไดเหตุโปรโมทอยู่ว่ะได้โปรโมทแบบผลงานตัวเองอยู่ะมีเอารงอยู่สาวสาจีนแต่เป็นอย่างแบบคือฝรั่งสาจีนเตอผมฝรั่งต้องฝงลยคือสาวจีนสาจีนสาจีนนีเขาจะมาแต่งแบบเพสาวจีน บอกนักเตะแบบเขาสจี้นบอกโอ้โหเต้นหวานเนี่ยเป็นคนที่บุคอยแต่งหน้าเป็นบอกเดี๋ยวสิพาลิสาแม่บ้านก่อนบ้านหวานแม่เดี๋ยวก็จะไปหาบ้านหวานนี้อันขายเครื่องนึ่ตัวแม่ขายเครื่องไฟฟ้ามีครบทุกอย่างเลยนี่ยูแคมทางหรือเปล่าโอเคถือว่าภัยที่จะไปอัน ทางแบ่งนี้มันจะผ่านบ้านหวานเนะทุกคนละอ่ซสามาไปเวซื้อซวยซื้อกัแมซย <c oughs> ต้องแบบหอบกับไปถ้าใครมาเที่ยวหันเอออาจจะยะดเม่เป็นขั้นไผ่แบบว่ามีรถไงมาอย่างสินาี้แบบว่ามองโขนเครื่องกันอาจจะใจหวานขับรถเป็นดนละ่ะเออจะปี่ปีกา ตัวกิ่งแล้วนะีอันนี้อธิษฐนอย่างโบสร้างขับป่านี้นะก็ขับได้ได้แบบทางซื้อสินะก็ขับขับไปได้แต่ว่าให้แต่พ้องก็ยังบบได้คอยแอบออกทางอย่า,ยางยี้นะทุกคนก็นเลยบทางดีก็่าโยเวียงอีกอันทางนี้กับมันนันสแตวไปเฉยต <laughs> ่างกันหลายมาหม <laughs> อันนั้นแบบ โค้จุดขิดเนาะค้กสิคิดอันนี้ทุกคนแบบทางมันก็ดีไปเลยนะอันนี้ไม่เป็นทางอย่างกับชิบสามไตเนาะอันนีสากับได้มาทางแบงดุนแล้วหลายปีแล้วแบบลงมาบ้านเมย์ยังแโบบได้มาดุนแล้วตั้งแต่ถ้ามาตอนนั้นก็อัด่ายคลิป ให้ hey, เอฟซีเบอร์นี่ตอนนั้นที่เห็นล่าสุดนั่นจะเป็นตอนอ่ะขี่คี่รดมีกับคนเดียวม่ะนะเออาจะเป็นตอนนั้นดาวีสามเลยขี่เ่ากับคนเดียวเอาตอนนั้นแบบว่ามามา,มานําเตอร์เนี่ยแล้วก็มาจากคิวนี่ยแหละวปนี้หันมันมันโทษมือที่เข่าหงียนแล้วแลวเราหันก็นยังไม่ได้มือก็เลยแบบเอ้ยขี่รถมีมือเลยจ้าแอาตอนนั้นยานเฮงต่กระเ็นแตย่ยานอยู่กอแบบ เป็นประสบการณ์ครั้งเลกที่แบบอันขาบขี่รถเมย์คนเดียวนะแหละอันมันมีตอนอันมีตำรวจหันกักอันรถอันนอันขี่รถตู้ตอนแรกอันขี่รถตู้่กนแล้วไปอันพออันต่อเนึ่องตำรวจละกักกักรถกันที่เจ๊เดล่หมานีเขาก็อยู่ในรถเป็นประสบการณ์ที่แบบตื่นเต้นเฮงตอนนั้นคือว่าผ่านผ่านมาได้อยู่ คิดว่าสิบรนรถแล้วเพราะว่ารถคันหหนั้นหันก็เป็นคนเวียดครับรถเวียดคิดว่าสิบรนรถแล้วคิดว่าสิบนในเมืองเวียงแล้วเกือบบาโอเคทุกคนเดี๋ยวเขาไปของบ,บ้านหวานสิไทยเบิ่องอีกบ้านหน,นึ่งนี่ทุกคนพอแล้วว้าวเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ถือว่าแบบดูดีเลยนี่ยจับมือดีจับมืมนีเอาแนะนำเลยเจ้าของฮานนีขายอย่างนี้ที่นี่รถทิปรถทิปเล็กน้อยรถทิปสบายดีพอ นี่คือแบบเป็นฮานอยู่ในเฮือนเลยเนาะ <Yeah. S 1> นี่<ม>ค่ะเริ <Yeah. S 1> ่มต้นพอดเนี่ย<ม>ถีอหล่แล้วค่ะหลายล้วค่ <laughs> มะคมีครบทุกอย่างเลยทุกคนน <laughs> ี่ไผ่เฝ้าฮานี่แม่ก็บพ่อไผ่ยุเหมือนผู้นั้นก็เฝ้า <laughs> อีนนี้จะคนไผ่พานมาทางน้ำเดือทางที่ไปอันทางแบงท่งไหรทุกคนมันก็นสีเห็นเลยเป็นบ้านอันของหวานแบบนี้เลยเนอ้องเป็นอันฮานซื้อวาฮานอย่างไรฮานสิ่งคำขายเครื่องไฟฟ้าเนาะทุกคนนี่มันก็จะมีายแบบนี้เลยนี่สวย หัวอย่างอเแม่ครัแม่เมพิ่นดิยูคุณไปหาแม่เราเยังเพิ่นอาบน้ำซะ <laughs> เอาก็ไปทักทายแล้วดิหน,าน้าเราดอยูเพิ่อาบน้ำเะร็จวัน,นี้เรามาิข้าทอันนี้คือทำแ่งกับแมนแล้วพี่เป็นนันยังกงับแมนเลยเป็นนันยังกับแมนตล ก็่ปรียบุได้กับทางคนเที่ยวเขา ให้หวานรสชาจติกำลังกินว่ะร้อนได้ไหนเนาะหวานเอาแบบว่าใจซื้อสิหวานไปกับมันกินได้เยอะมากโอ้โหใจซื้อฟานหัวใจซื้อฟานถ้าถ้าถ้ากินได้แล้วยังไงก็ซื้อหวานละซื้อหวานละหัวใจซื้อฟานหืออีโมะโอ้โหหูแหล่หอยเป็นคนโสดหน้าจะคือหวานเป็นคนโอดไง อันนี้เอากันที่ถามมาคุณมาซื้อฟ้าหรือมาหนีซื้อฟ้าหรือมากันคนเราแบบว่าพวกเจ้าว่าพวกเจ้าแบบหนีเหมือนหนีเหมือนซื้อฟ้าหรือมาหีเหมือนซื้อฟ้าหรือมามันมัมีส่นสนยังกเียวอเดเคือยเห็นเยียสีขาวหอเ่า สอสแมบวบกจะเป็นซอสแบบผีดีเลแต่ว่ามันเป็นออเปีกขวาแก้วลืมะไเพราะนชิมไปค้นบอกค่ะอาบวเซไ่ดอถามออยัง่ได้กินถามไปก่อน กินนจงหะถามใช่ไม,<า>ม,มนี่ผลัณฑางอย่างจะรลวมใหเย้าอีเ้เตีเเย <laughs> ยเ้ยเตี้ยเหมอน ่บอเอาดดซันปูยา่าเออปูย่าวย่าปูยา่าใส่เป็นเหมือนเลยกับวนคิดใส่เื็นเหมือนกันบกุ๊ยเลือเป็นทีเดียทียนะังไม่ไหน เจ้าสวยอสองคาบรวมกันตอนสิบสิบโมงสี่สิบหลันละไปกินข้าวเซ้ายุเขาเบียกปูโอยังนี้สิบโมงยังได้กินเซ้ากี่โมง 两分，十六，完、啊、了。只上一毛，好吗？啊！好 ตอนนี้เรามาอยู่รถเนาะเดี๋ราจะมาเรียนภาษาจีนคำคำที่เคิ่งรถแบบนี้อ่ะหวานฮะรถภาษาจีนว่าจะไหนเชอเชอชี่เชอชี่เชอชเชอม์มอย่ขี่รถว่ออันแม่บอกว่ะ <laughs> เอาอนนเชอร์อี๋เชอชเชอมันรถอืมแล้วชี่เชอมันอย่างขี่รถ ขับรถใครเชิญขับรถน่ะใครเชิญเออเอาเมื่อกี้เขาเอามามันเม่นอย่างวะชีเชิญเออเอาติ่งแล้วอิ่มปุฮู้ปนี้เออโอเคเลิศกะชีเชิญหนีเอออิ่มฮะหนีหนียังก้นหนียังหนีไปใส่อันหนีมันมันยาวเออหนีมันบ่หมันนี่ ตโคตรสั้นตื่นเต้นเยนีมันไข่ไข่เชอรไข่ชีนีมันไข่ชนี่มอนีขันขี่รถเด็ขี่รถว่งเออมุนกี้มันขับรถด็อีหยังวะ นี่มันบ่เมินนี่มันเม่นพวกเจ้าและลูกคนที่แบบที่แบบเบิ่งคลิปนี้อยู่นะมันหนีเมินข <t |fr|> ันพวกเขาพวกข่อยนี่ก็จะแบบว่าบ่เมินบ่เมินจริงบ่เมินจริงบ่แม่แหละเขาว่านะเดชเชอร์เดชเชอร์มันจะเชอรเอาดีอะ เตอร์ตาเชื่อตาเชื่อผมไม่เห็นแล้วเขาว่าน่ะเอ้าแล้วสุดเถียงกับกูเกิลนั่นทัสเลฟโมเมนโบยมเลยมันมันโมหน้าเม่นผ่านท้องเพลงจีดเป็นเพลงอย่างเอาเพลงเพลงที่เพิ่อนท้องเปินอะมีเพลงเบิร์นเบิร์นเบิร์นท้องปิด่ฮือนหกแค่นั้นเลย ส่ลงห้องม่งที่เขียนภาษาจีนสนะทเขียนภาษาไทยสนะคนที่คนจีนเอียงวาเขียนภาษาไทยทุกคนโอาสิไปซอร์เดียวมีการเขียนว่าเพลงจีนดิอกจังไม่ได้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  เขาจะไาอยากกินกล้วยบวชีเหนไหแล้วพิงเ์แล้วพิงมันเป๋วไงโมฮูคือกันอา้าพิ่นน่าจะต้องเป๋ดได้ไดเป๋อะไรบ้าบอห้องเป๋วโมฮู่ <c oughs> โอเค สำหรับภาษาจีนวันนี้จะจบเพียงคำนี้นะทุกคนเห็นแบบพี่พี่ที่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะทุกคนเขาจะไปเป็นสาวขายกระแลมอยู่ฮานหวานนะทุกคนเพราะว่าหวานเปิดเปิดเจ้าของฮานกระแลมเลยนี่ฮานกระแลมซึ่งอย่างฮันปิงเสียเด้อสาขาทั้งแด้านอ่างเกำเนียงจีนเอ้ปิงเหลี่ยเสียปิงเสลยสกวจ้ะ冰雪冰雪冰ยส光冰雪时งเออแปลว่ายังกาซื้อฮาน เชือกวางเนี่ยซื้อกวางแม่แม่มันเปลี่ยนแบบมันเปลี่ยนซื้อเต็มมันอืแต่ว่าคือน้ำป้ายมันสิเปลี่ยนแต่ปิ้งเสียเคบางคนก็ห้องปิ้งซูแต่ว่าอันป้ายอยู่ทางหน้าน่ะมันเปลี่ยนแบบมันเป็นซื้อเมนูมันเป็นซันเดย์ข้าเจ้าอื่นหานซันเดย์อ่เนี่ยก็อนย่งก็อ่านปิ้งปิ้งปิ้งเสียซันเดย์ปิ้งเสียซื้อกวาง อันเอาตัวยุ่นหน้าไปตัวยุ่นหน้าตัวยุ่ป้ายมันเป็นชื่อเมนูมันเป็นซันเดย์เขาเจ้าเลยเอิร์นฮารซันเดย์เออจืดได้ไงเดิคนเราจืดได้ไงโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจมให้ว่านรองสอนเฮ็ดกระแลมมึงเนาะไข่กระแลมเป็นพนักงานกระแลมหนึ่งมือโอเคทุกคนบ๊ายบาย